ถ่ายต่อไปอ่ะกูขายไม่ออก ตรงนั้นมันไปกอดกับมันเ
โอ้ตายแล้ว
เฮ้ยโต
เอ้ยอะไรเนี่ย
ได้ไปดูนี่เนี่ย
ด่าว่าคนบ้า
ไหน มันจะแล้ว
สงสัยดูหนังสือจากกันไป ให้คิดไปสักพักนึงเอาเบอร์ทำอะไรลูกถ้าอย่างกันเสน่ห์เขาเลยไปนอนที่ตรงนี้ของเขาอ่ะนอนอย่างนี้เลยแล้วก็ผู้หญิงนะเอามือดันดันดันอย่างนี้ไม่ออกไปหน่อย แล้วก็เราเรียกเฟิร์นเฟิร์นแล้วก็ไม่หายแล้วไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี่ติดขึ้นมาแล้ว
มึงก็ ทำไมทำกับเพื่อนอย่างนี้ ทำไมไม่ดูแล
อ่ะ ไม่เรากลัวว่าไอ้คนที่คุมนั่นมันคิดว่าทำอะไรกับเฟิร์นหรือเปล่าเงี้ยเผื่อไม่พอใจเอาปืนมาเยี่ยวเฟิร์นอย่างนี้เรา
ไปเราไม่ยุ่งกับยุทธแล้วเราให้ยุทธเธอไปแล้วเธอจะได้ไม่ต้องเผาเราเยอะ ถ่ายรูปดีหมด
ยุทธชัดเจนหรือยังบอกแล้วว่าเรื่องเรา
กูไม่รู้ทำไม
โอ้
มึงขายยังวะ
เขาอัดวิดีโอไว้อยู่ด้วย
เฮ้ย โต
อะไรจ๊ะ
ไปเพื่อน
เนี่ยสาลินี นี่อะไรเนี่ยอะไรรูลงรูเหล็กอะไรเนี่ยพกถุงยางมาด้วยเหรอ
รู้เหล็กที่ไหนมีแต่สบู่วัสลีนเนี่ยเนี่ยเหล็ก
มันพูดถึง
แล้วไอ้อะ
มัน
โน
ให้เขาไปบอกว่า เต้อะจริงๆนี่ไม่ใช่คือไม่ได้อาบน้ำตายแล้วโดนเก่าแล้วเว้ยทำไมนี่